สวัสดีครับพี่น้องสหายสายหน้าไม้ทุกท่านนะครับวันนี้ผมต้นเอฟกันไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับมี test ระบบนะครับนำหน้าไม้ไปเติมที่ร้านนะครับมีรุ่นไหนกันบ้างมาชมนะครับ ตัวแรกนะ ตัวนี้เป็นกำคอคลาสสิกนะครับ กำคอเอ้ยไม่ใช่กำคอเดอะคลาสสิกนะตัวนี้นะกำคอเดอะคลาสสิกนะครับรางไม้นะครับ ฝังทองเหลืองนะตัวนี้ช่วงชัก75นะครับเหลือตัวเดียวนะเหลือตัวเดียว แล้วก็ตัวที่2ตัวนี้เป็นกำคอ คลาสสิกนะเหลือตัวเดียวนะตัวนี้ชัก70นะครับตัวนี้ชัก70นะครับตัวนี้นะรางฝั่งทองเหลืองนะจ๊ะ แล้วก็แถมประกบปีกสีทองไปเลยนะ แล้วก็ลูกค้าบางท่านถามว่าทำไมไม่มีปีกอลูมิเนียม สีอลูมิเนียมนะครับมีนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะแต่ผมจะใส่เป็นสีดำนะเพราะว่าเวลาออกหมายมันจะไม่สะท้อนแดดนะตัวนี้เดอะคลาสสิกนะรางไม้นะครับสวยๆแบบนี้นะ เดอะคลาสสิกนะ รางไม้เหลือ3ตัวนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาทำนะ ทำงานรางอลูก็ไม่ทันแล้วมาเดินมาแล้วก็ เติมเป็น กำคอมินิคลาสสิกนะครับกำคอมินิคลาสสิกไม้เนื้อแดงๆสวยๆเลยชุดนี้ ไก่สองนกนะจ๊ะใช้งานง่ายๆนะครับไม่ยากนะ ตัวชุดนี้เป็นรางเมตรหมดเลยนะครับราง1 เมตรนะครับ นี่นะ สวยๆทุกตัวนะครับ ยกตัวอย่างให้ชมนะครับ แล้วก็ มือสอดนะครับมินิมือสอดนะครับมินิมือสอดนี่นะครับเป็น P25 นะครับเป็นมือสอดคลาสสิก P25 ย่อขนาดลงมานะครับเป็นมินินะครับไม้สาทรนะครับมีว่าง5ตัวนะมีว่าง5ตัวลายจัดๆเลย นะ ดูลายกัน ลายสวยๆลายจัดๆเลยนะ ตัวนี้นะว่าง5ตัว นะครับว่าง5ตัวนะเดี๋ยวเราทำการ test ระบบให้ชม รุ่นละ1ตัวนะครับแล้วผมจะ test หมดทุกตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง มาครับตัวแรกของเรานะครับตัวนี้เป็นมือสอดมินินะครับเป็นตัว P25 นะครับแต่ย่อขนาดลงมาตัวนี้ชุดนี้ราง1 เมตรทั้งหมดนะครับแล้วก็มาว่ากันด้วยเรื่องไกสองนกนะครับ นี่นะครับไม่ยุ่งยากนะครับ สไลด์ลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับหรือว่า จะดันเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับใช้ระบบง่ายๆดันลงมาวางไว้หน้านะครับ กดครับ ขึ้น safe ครับเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับมา ตัวแรกของเราจะเป็นยังไงมาชมกัน นี่นะครับตัวเต็มนะครับชุดนี้ราง1 เมตรนะครับเหลือไม่กี่ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับมาชมกัน ประเดิมหน่อยประเดิมหน่อยกลุ่มมาดีนะจ๊ะกลุ่มมาดีนะครับ กลุ่มมาดีนะครับ นี่นะตัวแรกนะ เป้าแรกนะครับประเดิมเป้าเลยนะ โอเคครับไปเจอกันตัวต่อไปครับ ตัวที่2ของเรานะครับตัวนี้เป็น เดอะคลาสสิกนะครับกำคอเดอะคลาสสิกนะรางไม้นะครับฝั่งทองเหลืองไปให้เรียบร้อยเลยพร้อมปีก50นะครับแถมประกบปีกสีแดงแบบนี้นะครับสวยงามนะจ๊ะมา ตัวนี้เหลือ3ตัวแค่นั้นนะครับ เหลือ3ชุดเท่านั้นนะ ตัวเต็มนะครับเป็นแบบนี้นะครับมา กลางนะครับ โอ้ใช้ได้ เทสครั้งแรกของผมเลยยางมันดึงอยู่ขอบแดง มาตรง แนวตรงกลางเลยนะครับ แต่ออกขวานิดๆนะออกขวา นะครับเป้ามีขนาดกลุ่มมีขนาดฝ่ามือนะแบบนี้นะโอเคนะครับการเทสครั้งแรกถือว่าผ่าน นะครับตัวนี้นะ อาจจะมือบิดไปออกขวานิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่มีขนาดฝ่ามือนะเฉียดเลยนะครับไปเจอตัวต่อไปครับมาครับตัวที่3ของเรานะครับกำคอคลาสสิกนะครับกำคอคลาสสิกนะครับ P25 รางไม้ฝั่งทองเหลืองตัวนี้ชัก70นะจ๊ะตัวนี้ชัก70นะ ชัก70นะตัวนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งมา สวยๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้มา ตัวที่3ของเรานะครับ เป็นที่มือจริงๆแนวเดียวกันเลยท่านผู้ชม แนวเดียวกันเลย กลางเป๊ะเลยแต่ออกซ้ายอีกแล้ว เมื่อกี้กลัวมันออกขวาอีกเลยเล็งๆมาทางนี้ เข้าซ้ายจริงๆนะครับหน้าไม้มีกลุ่มเสถียรนะครับสำหรับเจ้ารางไม้นะครับกำคอคลาสสิกค่ายกันไทยแลนด์นะไปเจออีกหนึ่งตัวครับไปตัวที่4มินิครับ มาครับตัวที่4ของเรานะตัวที่4นะ มินิไซส์1เมตรนะจ๊ะตัวนี้ราง1เมตรนะจ๊ะมินิเนื้อฉ่ำๆเลยเหลือไม่กี่ตัวนะผมบอกเลยนะ เหลือไม่กี่ตัวนะครับ จับได้มา นี่นะครับตัวเต็มนะครับเล็กๆเรียวๆแบบนี้พกพาสะดวกนะครับมาดูความแม่นกันบ้าง โอ้ยลม มือโยกเลยเว้ย มา มินิมินิ มินิ อุ้ยเฉียดกลางไปประมาณครึ่งเซน นะครับกลุ่มดีมากเลยนะสำหรับเจ้ามินินะครับ มา นี่นะ ตัวนี้ยังว่างนะครับมินิตัวนี้ขนาด1เมตรนะครับราง1เมตรนะครับช่วงชักอยู่60หลังไกลอยู่55นะจ๊ะตัวนี้นะปีก50นะครับไงก็สนใจรุ่นไหนนะครับทั้งหมด3รุ่นของเรานะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับก็คือมีกำคอคลาสสิกนะครับ P25 รางไม้กำคอเดอะคลาสสิก P25 รางไม้นะครับแล้วก็มือสอดมินินะครับมินิคลาสสิกไม้สาทรนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมินิกำคอคลาสสิกมินิไม้ประดู่นะครับผลงานอย่างที่เห็นเลยนะครับกลุ่มดีนะครับมีขนาดฝ่ามือก็คือปลาตัวเท่าฝ่ามือก็คือได้กินนะครับแน่นอนครับไม่ต้องกลัวไงก็ฝากด้วยนะครับหน้าไม้ดีๆหน้าไม้สวย AFF กันไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ